นี่นะครับก็คือจุดที่ผมจะอุดนะครับ ผมจะทำใต้ท้องรถนะครับ ติดกับเกียร์นะครับ ตัวที่มันจะใช้ในการอุดนะครับ ก็คือถ้าเราทำข้างบนนี่ครับจะยากมากครับ เราต้องลงมาทำข้างล่างครับ ก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์10นะครับในการต่อ แล้วก็ต่อประแจพิเศษครับยาวๆ แล้วก็ทำการหมุนออกครับ เราหมุนแค่คลายนะครับ อย่าหมุนออกหมดนะครับ ถ้าหมุนออกหมดแล้วมันจะใส่ยากครับ เพราะพื้นที่ในการทำงานมันแคบมากครับ เราหมุนแค่คลายออกแล้วก็ใช้แผ่นอุดเสียบเข้าไปเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation service นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาอุด EGR นะครับ ของตัวรถ Mazda BT 50 Pro นะครับ หรือตัว Ford นะครับ Mazda กับ Ford นะครับ อุดเหมือนกันนะครับ Mazda กับ Ford นะครับ เครื่อง 2.2 อุด EGR เหมือนกันนะครับ เพราะเครื่องตัวเดียวกัน เกียร์ตัวเดียวกัน ช่วงล่างตัวเดียวกันนะครับ Ford กับ Mazda 2.2 อุดทุกอย่างเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เครื่องมือผมนะครับ ก็ที่สำคัญเลยนะครับ จะใช้ลูกบล็อกเบอร์ 10 นะครับ ในการหมุนออกนี่ครับ ลูกบล็อกเบอร์ 10 แล้วก็มีตัวนี้นะครับสำคัญเหมือนกันครับ จะต้องโยกได้นี่ครับ เพราะ Mazda กับ Ford เครื่อง 2.2 ผมบอกเลยครับว่าอุดยากมากครับ ถ้าเราไม่มีประแจพิเศษขึ้นมา ก็ประแจที่ใช้ก็มีแค่นี้แหละครับ แล้วก็ตัวก๊อกแก๊กครับ เพื่อใช้ในการหมุน แล้วมาดูประแจพิเศษที่ผมทำขึ้นมานะครับ อันนี้ทำขึ้นมานะครับ เพราะเนื่องจากผมไม่มีข้อต่อนี่ครับ ข้อต่อยาวๆแบบนี้ครับ ดังนั้นเราก็ต้องประยุกต์และใช้ โดยผมนี่ครับทำการนี่ครับ เจียชุดนี้ครับ ให้เป็นร่องนะครับ เจียชุดนี้ครับ ผมทำการเจียใช่ไหมครับ เป็นร่อง เพื่อเอาไว้เสียบกับชุดนี้นะครับ นี่ครับ ไว้เสียบกับชุดนี้ ให้เราสามารถต่อกับตัวข้ออ่อนนี้ได้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันก็จะหมุน เราหมุน เราหมุน ตัวนี้มันจะโยกใส่ลูกบล็อกนี่ครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับทำประแจพิเศษขึ้นมา ให้ตัวนี้มันโยกได้ครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์10ครับ หมุนแบบนี้ก็จะเอาค่อนข้างยาวหน่อยครับ ผมก็ยาวประมาณเกือบเมตรหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้หมุนง่ายต่อการทำงานครับ เพื่อจะได้ง่ายต่อการทำงานนะครับ ก็เราต้องใช้ตัวนี้ช่วยครับสำคัญนะครับ คือตัวต่อตัวนี้ครับ ถ้าใครจะทำเองก็ต้องทำแบบนี้ครับ ไม่มี ถ้าอย่างนั้นจะทำยากมากครับ เพราะพื้นที่ในการทำงานมันค่อนข้างแคบครับ แล้วมาดูแผ่นอุดผมครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นอุดครับ นี่ครับแผ่นอุดกันครับ ก็แผ่นนี้สำคัญนะครับ เพราะมันจะเป็นร่อง ในการอุด เราไม่ต้องถอดออกทั้งหมด เราคลายน็อตแค่ประมาณแล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ผมก็จะพามาอุด EGR นะครับ เป็น Mazda นะครับ เครื่อง 2.2 นะครับ หรือใครใช้ Ford ก็เป็น Ford เครื่อง 2.2 นะครับ มาดูจุดที่จะอุดครับว่าอยู่จุดไหนครับ นี่นะครับก็คือจุดที่อุดนะครับ ก็คืออยู่ใต้ท้องรถนะครับ ต้องทำใต้ท้องรถนะครับ ถึงจะทำง่ายที่สุดนะครับทำข้างบนจะทำยากครับ เพราะเราจะมองไม่เห็นตัวน็อตต้องลงมาทำใต้ท้องรถครับ จะมองเห็นตัวน็อตแล้วก็จะทำง่ายครับ ใช้ประแจนี่ครับต่อยาวๆแล้วก็หมุนออกครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 10นะครับ ต่อข้อต่อยาวๆครับทำการหมุนนะครับ ก็เป็นน็อตแค่ 2 ตัวนี้นะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 10 ในการหมุนก็เทคนิคนะครับก็คือหมุนน็อต แค่คลายตัวออกนะครับ พอแต่ให้ใส่แผ่นอุดกลับเข้าไปได้ครับ อย่าหมุนน็อตออกจนหมดนะครับ เพราะตอนใส่จะใส่ยากมากครับ เพราะพื้นที่และช่องว่างในการทำงานมันน้อยมากนี่นะครับ หลังจากที่ผมใส่แผ่นอุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลายน็อตนะครับ 2 ตัวนี้นะครับเป็นลูกบล็อกเบอร์ 10 นะครับคลายน็อตออก ไม่ต้องคลายออกหมดนะครับ อย่าคลายน็อตจนออกหมดนะครับ เวลาใส่นะครับ มันจะใส่ยากมากครับ เพราะช่องในการทำงานมันค่อนข้างยากครับ รถ Ford หรือ Mazda 2.2 ครับ อุด EGR จะอุดยากมากครับ เป็นรถที่พื้นที่ในการทำงานค่อนข้างยากครับ เราก็คลายน็อตออก พอแต่แผ่นอุดเราเสียบเข้าไปได้ครับ เราก็เอาแผ่นอุดเราครับ เสียบเข้าไปครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ขันทีละจุดครับ นี่นะครับ หลังจากที่ผมใส่แผ่นอุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาทำการขันอัดทีละฝั่งนะครับ อย่าอัด น็อตฝั่งใดฝั่งหนึ่งแน่นจนเกินไปนะครับ ให้ทำการขันอัดทีละฝั่งให้มันเข้า balance กันครับ ให้น้ำหนักมันได้ใกล้เคียงกันครับ ก็เป็นการใส่แผ่นอุดแล้วก็ขันน็อตอัดเสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นวิธีการอุด EGR แบบแผ่นเดียวนะครับ เพราะถ้าอุด 2 จุดจะรื้อเยอะกว่านี้ครับ เพราะเจ้าของรถเดินทางมาไกลครับ แวะมาปราจีนแล้วก็จะวิ่งไปชลบุรีต่อเพื่อให้เป็นการรวดเร็วครับ ก็อุด EGR จุดเดียวครับ ตัว Mazda กับ Ford สามารถอุดจุดเดียวก็ได้นะครับ เพราะจุดอุดนะครับ มันจะอยู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ถ้าเป็นให้ดีนะครับ ผมแนะนำให้ถอดออกทั้งยวงดีกว่าครับ มันจะปิดต้นทางกับปลายทางได้จริง ซึ่งวิธีนี้นะครับเป็นการอุด EGR แค่จุดเดียวนะครับ ไม่ได้อุด 2 จุดนะครับ ถ้าอุด 2 จุดก็ต้องถอดทั้งมอเตอร์ EGR ถอดทั้งสายถอดอะไรอีกเยอะครับ ซึ่งเจ้าตัวไม่มีเวลาให้ทำครับ อันนี้ก็เป็นการอุดเสร็จเรียบร้อยครับ นี่นะครับหลังจากผมอุด EGR เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัว Mazda 2.2 นะครับนี่นะครับก็ไม่มีไฟโชว์อะไรนะครับ ก็สามารถอุดได้ปกติครับ Ford กับ Mazda 2.2 ครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันดูครับ หลังจากอุดไปแล้วครับ นี่ครับก็เป็นเสียงเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นการ เสร็จเรียบร้อยครับ ตัว Mazda 2.2 กับ Ford อุดเหมือนกันครับ